นิทานชาดก มหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์ที่หนึ่ง ความย่อ กัณฑ์ที่หนึ่งทศพรมีสิบเก้าพระคาถา เมื่อถึงคราวที่พระนางผุสดีจะต้องจุติท้าวสักกะพระสวามีทรงทราบจึงพาพระนางไปประทับยังสวนนันทวัน เพื่อให้สำราญพระทัยแล้วบอกว่าบัดนี้เธอสิ้นบุญจะต้องจุติไปบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วฉันให้พรสิบประการเธอจึงเลือกตามใจชอบเถิด พระนางผุสดีได้ทูลขอพรสิบประการตามที่พอใจดังนี้ หนึ่ง ขอให้ได้อยู่ในปราสาททองของพระเจ้าศรีวิราชพระนครศรีพี สอง ขอให้มีตาดำดุจในตาลูกเนื้อ สาม ขอให้มีคิ้วดำสนิท สี่ ขอให้มีนามว่าผุสดี ห้า ขอให้มีพระโอรสที่ทรงเกียรติยศเหนือกษัตริย์ทั้งหลายและมีใจบุญ หก ในเวลาทรงครรภ์ขออย่าให้ครรภ์นูนปรากฏดังสตรีสามัญ เจ็ด ขอให้มีขันงามในเวลาทรงครรภ์ก็อย่าดำและต่อไปก็อย่าให้หย่อนยาน แปด ขอให้มีเกศาดำสนิท เก้า ขอให้มีผิวงาม สิบ ขอให้มีอำนาจปลดปล่อยนักโทษได้ ข้อคิดประจำกัณฑ์ การทำบุญจัดให้สำเร็จสมประสงค์ต้องอธิษฐานตั้งเป้าชีวิตตนปรารถนาไว้ ความปรารถนาที่จะสำเร็จดังตั้งใจ ผู้นั้นต้องมีศีลสมบูรณ์ทำดีรักษาดีเพิ่มพูนความดีจะไม่มีตกต่ำ